สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับได้ลงนามในกฤษฎีกาขยายขอบเขตหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์ฉบับใหม่อย่างเป็นทางการโดยหลักการฉบับใหม่นี้ระบุถึงสถานการณ์ที่รัสเซียจะได้รับอนุญาตให้ได้ใช้คลังอาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยของประเทศทั้งนี้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นและความเสี่ยงทางทหารรูปแบบใหม่ทำให้รัสเซียต้องปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการใช้อาวุธนิวเคลียร์จนเป็นหลักการฉบับใหม่ออกมาสำหรับหลักการฉบับใหม่นี้มีประเด็นสำคัญทั้งนี้ก็คือนโยบายของประเทศเกี่ยวกับการยับยั้งการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีลักษณะเชิงป้องกันโดยธรรมชาติโดยมุ่งเป้าไปที่การรักษาศักยภาพของกองกำลังนิวเคลียร์ให้อยู่ในระดับที่เพียงพอและรับประกันการปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐรวมถึงยับยั้งศัตรูที่อาจเกิดขึ้นจากการรุกรานรัสเซียหรือพันธมิตรของรัสเซียนโยบายนี้กำหนดไว้เพื่อป้องกันการกระทำการดำเนินการทางทหารและการยุติการดำเนินการภายใต้เงื่อนไขที่ยอมรับได้ของทั้งรัสเซียและพันธมิตรของรัสเซียทั้งนี้การรุกรานใดที่เกิดขึ้นต่อรัสเซียและพันธมิตรของรัสเซียจะถือเป็นการรุกรานโดยรวมประเด็นต่อมารัสเซียถือว่าอาวุธนิวเคลียร์เป็นไปในแนววิธีการยับยั้งโดยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ถือเป็นมาตรการที่รุนแรงแต่ก็จำเป็นอย่างไรก็ดีรัสเซียจะใช้ความพยายามทั้งหมดที่จำเป็นเพื่อลดภัยคุกคามทางนิวเคลียร์และป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทวีความรุนแรงมากขึ้นซึ่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งทางทหารรวมถึงความขัดแย้งทางนิวเคลียร์อีกด้วยประเด็นต่อไปก็คือรัสเซียจะมองการโจมตีต่างๆแม้จะเป็นประเทศที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แต่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจนิวเคลียร์เหล่านี้ก็ถือเป็นการโจมตีร่วมกันรวมถึงแม้จะเป็นการโจมตีด้วยอาวุธธรรมดาแต่รัสเซียก็จะพิจารณาตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์หากการโจมตีนั้นคุกคามอธิปไตยของรัสเซียทั้งนี้การตัดสินใจใดๆก็ตามเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะต้องมาจากประธานาธิบดีรัสเซียเท่านั้นก่อนหน้านี้ช่วงปลายเดือนกันยายนปูตินนั้นได้ออกเตือนถึงแนวโน้มที่จะมีการแก้ไขหลักการการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียซึ่งก็ได้ร่างเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยช่วงนั้นยูเครนพยายามอย่างหนักที่จะขออนุญาตจากพันธมิตรตะวันตกเพื่อใช้อาวุธแม่นยำระยะไกลในการโจมตีเป้าหมายเข้าไปในพื้นที่ลึกภายในดินแดนของรัสเซียแต่การขออนุญาตดังกล่าวนั้นยังไม่บรรลุเป้าหมายที่สำเร็จอย่างไรก็ดีเมื่อสหรัฐมีความชัดเจนออกมาแล้วอนุญาตให้เป็นไปตามที่ยูเครนร้องขอไม่กี่วันต่อมาปูตินก็มีการลงนามหลักการของการขยายขอบเขตการใช้อาวุธนิวเคลียร์ฉบับใหม่ในทันทีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูร์เคียกล่าวระหว่างการแถลงข่าวหลังการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศ จี ทเวนตี้ ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลเรียกร้ององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตให้ความสนใจและไตร่ตรองหลักการใหม่ว่าด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินโดยทางด้านเรเซป เทยิป เอร์โดกันบอกว่าการที่ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลของสหรัฐโจมตีรัสเซียได้นั้นแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มาถึงจุดใดและต่อไปถึงขั้นไหนซึ่งไม่ใช่พัฒนาการเชิงบวกผู้นำของทูร์เคียบอกว่าจุดยืนใหม่ของรัสเซียเป็นมาตรการที่ป้องกันไว้ก่อนต่อการใช้อาวุธตามแบบที่มุ่งเป้าไปที่ตนเองเป็นอันดับแรกและรัสเซียก็มีอำนาจมาตรการป้องกันตนเองเช่นเดียวกับประเทศนาโตที่ต้องการปกป้องตัวเองและดำเนินมาตรการปกป้องตัวเองที่ไม่แตกต่างกัน ทั้งนี้สาระสำคัญที่สุดหลักการใหม่ของรัสเซียก็คือรัสเซียจะพิจารณาใช้อาวุธนิวเคลียร์หากถูกโจมตีจากอาวุธตามแบบและประเทศนั้นได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองรัสเซียเคยประกาศก่อนหน้านี้แล้วจะมีการปรับปรุงการใช้อาวุธนิวเคลียร์และท้ายที่สุดพวกเขาก็ดำเนินการแบบนั้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ